ก็ที่ก็ห้านาการกันจะมีนั้นเนี่ย เขา อ่าพี่น้องข้างเคียงถึงไงจ่ายประโยชน์ เนี่ย
ยิ่งไง
แต่พวกที่
นี่ไงทางข้างนี้
นี่เป็นเดี๋ยวเนี่ยให้ ตักข้าวสัมผัสการสัมผัส อ่าเกี่ยวกับว่า ลูก ใช่ไปให้ ลูกเพื่อห้ามไม่น้อง
ไอ้ต้มยาไอ้คน
ใช่ เออ นี่ใส่ใส่ประโยชน์ บ้านดินเลย ซึ่งฟังฟังนู้นยังไม่ หน้าว่าก็ตรงนี้คุณเห็นเช็คทางไอ้โจ้เลยตรงที่ว่าเช็คทาง อ่า ไอ้ Google Google เออตั้งกัน อ่าสายขึ้นได้เราไม่รู้ว่ามาตรการเขาว่ามีอะไร เรื่องก็เยอะกว่านี้ เรื่องก็เยอะกว่า น้ำประกาศข้าวปั่นประกาศข้าว
ตา
งานอาชีพอะไรครับ
พอดีทำงานโรงแรมอยู่ค่ะพอดีตกอันนี้นาย ลูกจ้างก็เลิกจ้างก็เลยมาอยู่บ้านไม่มีงานทำก็ ก็ปลูกผัก
ปลูกผักในเราเราใช้เนื้อที่จากส่วนไหนของชุมชนหรือเปล่า
เนื้อที่ของ ชุมชนค่ะ
ซึ่งปลูกผักประเภทไหนมา
ปลูกผักมีมันมีผักบุ้งผักกาดอะไรแบบนี้ค่ะของที่ว่ามันกินง่ายกินได้เร็วอะ ส่วนที่ จะ กินแล้วก็มีถ้าเขามาแบ่งขายก็ขายค่ะ
คือถ้ามีคนมาขอซื้อก็เราก็แบ่งขาย
ค่ะ
แต่ใจกิน ปลูกมากินเนี่ยเราประมาณกี่ครัวแล้วที่เราเลี้ยงอยู่ตอนเนี้ย ในครอบครัวเราเนี่ย
ก็ส่วนมากก็ช่องครัวกับหมาค่ะ
ก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายเลยนะ
ค่ะ
ครับ ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากใครบ้างครับ
ไม่ค่ะส่วนมากจะทำกันเอง ทำกันเองพอได้ไม่กินไม่ใช้ หลังจากนั้นผู้ใหญ่ก็รู้ข่าวก็ ห้ามมาปั่นมา สนับสนุน โบกปักนะคะ
ผมผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านเกาะกวางแหลมปงนะครับ ผู้ใหญ่สมศักดิ์เตบุตร ก็จากภาวะ โรคโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งลูกบ้านผมในพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วประกอบอาชีพเกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าขับเรือหางยาวขับรถแท็กซี่ ซึ่งพอได้รับผลกระทบปั๊บทำให้ลูกบ้านได้ขาดรายได้แต่รายจ่ายยังคงที่เหมือนเดิมนะครับ เลยได้ทราบข่าวว่าแปลงของ เขาของจามินนะครับ ได้มีแนวคิดที่จะ ใช้วิกฤตตรงนั้นนะครับ มา เปลี่ยนแปลงมาเป็นการปลูกผักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อที่จะ สร้างรายได้ ในครอบครัวได้กินได้ทานนะครับ และก็ได้แจกจ่ายกับคนรอบข้าง ก็หลังจากที่ทราบที่ได้แกได้ทำมา แล้วก็ได้มาดูด้วยตาเองนะครับ ก็ก็ก็ดีใจนะครับ เลยมีแนวคิดว่าสนับสนุนทำยังไงที่จะหาเมล็ดพันธุ์เล็กๆน้อยๆให้กับ จามินและก็ผู้ที่สนใจในชุมชนนะครับ เพื่อที่จะได้เอาปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะครับ ให้มาใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่า วิกฤตโควิดจะผ่านพ้นไป แต่ว่าทำยังไงที่จะให้เรานั้นได้เอาพึ่งตัวเองให้มากที่สุดก่อนที่จะให้ได้พึ่งคนอื่นนะครับ ขอบคุณมากครับผม